ตอนนี้แขมาถึงปารีสแล้วนะคะ ที่กาเดลียง ซึ่งสถานีรถไฟนี้เป็นสถานีรถไฟที่ คนแน่นมาก แล้วก็ยุ่งมากค่ะทุกคน
การเดินทางโดยรถไฟด้วยตัวเองนะคะ เริ่มแรกให้เราเข้าไปที่ Google Map เช็คสถานีต้นทางและปลายทางว่าไปยังไง อย่างของแขนะคะ จะเข้า Google Map ใส่ต้นทางเป็นสถานีรถไฟกาเดลียง และปลายทางเป็นโรงแรมที่สถานีโบรชานค่ะ ซึ่งก็มีหลายการเดินทางให้เลือก ซึ่งแขจะเลือกเป็นรถไฟนะคะ นี่ก็จะโชว์ว่าให้นั่งรถไฟใต้ดินสายสีเหลืองนะคะ เอ็ม หนึ่ง ไปลงที่ชองเอลิเซ่ จากนั้นก็จะเปลี่ยนสายนะคะ เป็นสาย สิบสาม ไปลงที่โบรชานเห็นไหมคะ แค่เรามีอินเทอร์เน็ตทุกอย่างก็ง่ายขึ้นมากเลย
แขจะบอกว่าเที่ยวในปารีสเนี่ย การเดินทางมันจะยากกว่าสวิตเซอร์แลนด์แบบหลายเท่าเลยนะคะ ทุกคนต้องศึกษาเส้นทางให้ดีถ้าจะมาเที่ยวคนเดียว ตัวแขเองก็ ลองชอบลองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปกันดูนะว่าไหวหรือเปล่า อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าเราจะไปไหนนะ ให้เรามาดูตรงนี้ค่ะว่าเราจะนั่งรถไปที่ไหนต่อ ตัวแขเองนะคะ จะไปที่โรงแรมนะ ต้องนั่ง เอ็ม หนึ่ง สีเหลืองอย่างเงี้ย เราก็ตามป้ายนี้ไปเลยค่ะ บอกเลยว่าสถานีนี้คือคนวุ่นวายมาก อย่างแรกที่แขจะทำเลยคือ แขจะต้องไปซื้อตั๋วค่ะ ก็คือบัตรกาเน่นะคะ สิบใบ ปกติแล้วที่ปารีสเนี่ย บัตร เอ่อ เดินทางอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ต่อ หนึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปซื้อแบบ สิบ ใบค่ะ ราคาก็จะลดลงประมาณ หนึ่ง ประมาณเกือบๆ หนึ่งจุดห้า ก็จะ save เราไปนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยคนเยอะมากค่ะ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว เวลาทุกคนมาที่นี่นะคะ ต้อง ระวังเนื้อระวังตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าสถานีนี้โจรเยอะมากค่ะ ทุกคนเห็นป้าย เอ็ม หนึ่ง ไหม มันอยู่ทางนี้เห็นไหม เราพยายามดูป้ายนะคะ เราจะได้ไปถูกนะคะ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหม เราไปตามป้ายแล้วเขาเขียนบอกว่า service นะ เราก็ไปซื้อ ticket ข้างล่างนี้นะคะ จริงๆแล้วเราซื้อตู้นี้ได้นะ แต่ว่าแขไม่ได้เอาเงินมานะ แขอยากซื้อเป็นการ์ด แขก็เลยมาซื้อตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปที่ service กันเลย มาแล้ว สิบใบนะคะ เราจะใช้ที่นี่แล้ว ตื่นเต้น อันนี้เราก็ต้องเซ็นก่อนนะคะ มาแล้ว ตื่นเต้นมากเลยทุกคน ได้มาแล้วสิบใบนี่จ้า ลุยไปเที่ยวกัน กาเน่ที่แขซื้อเมื่อกี้นี่นะคะ ราคา สิบหกจุดเก้าศูนย์ ยูโร สิบใบนะ ถือว่าแต่ก่อนมัน สิบสี่จุดเก้า เองนะ ราคาคือสูงขึ้นมากเลย เห็น เอ็ม หนึ่ง ตรงนี้ไหมทุกคน เดี๋ยวเราจะไปใช้บัตรกันค่ะ วิธีการนะคะ ก็เอาบัตรเสียบเข้าไปได้เลยค่ะทุกคน อันนี้เป็นช่องเสียบนะคะ เราเสียบเข้าไปตรงนี้นะ แล้วประตูก็จะเปิดออกค่ะ จากนั้นเราก็ไปตามช่องนี้เลย เอ็ม หนึ่ง ค่ะ จริงๆการเดินทางไม่ยากนะคะ แต่ว่าเราต้องศึกษาเส้นทางมาก่อนว่าต้องทำยังไงไปยังไงบ้าง บัตรนี้นะคะทุกคนจะใช้ได้ หนึ่งชั่วโมงไปตามทางเลย รีบไปก่อนเดี๋ยวสาย นี่นะคะ รถไฟที่นี่คนเยอะมากที่ฝรั่งเศสเป็นอะไรที่คนแน่นมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะดูว่าเราจะไปทางไหนนะคะ ที่เราจะไปนะคะ เราดูปลายทางของเรา ปลายทางของแขเนี่ยจะไปลงที่ สิบสาม ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทางนี้นะคะ ง่ายมาก ไป มาแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราขึ้นกันไปเลย ตรงนี้ก็เหมือนรถไฟใต้ดินบ้านเราค่ะ ง่ายๆ เราต้องรู้ปลายทางของเราว่าจะไปที่ไหนแค่นั้นเองค่ะ ลุย
เมื่อมาถึงรถไฟนะคะ ให้เราเช็คอยู่ตรงป้ายนี้นะคะ ว่าใช่สถานีปลายทางที่เราจะไปหรือเปล่านะคะ จริงๆการเดินทางด้วยตัวเองไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าเราต้องมีสติแล้วก็ดูการเดินทางของเราตลอดเวลาก็จะไม่หลงค่ะ พอถึงสถานีชองเอลิเซ่นะคะ แขกก็จะออกมาเพื่อไปต่อรถไฟสาย สิบสาม ต่อเลยค่ะ
นี่นะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกเลยว่า เอ็ม สิบสาม มาทางนี้ มันสะดวกมากค่ะทุกคน เราก็แค่เดินทางตามป้ายนะคะ นี่นะ เอ็ม สิบสาม ก็มาทางขวา ตัวนี้มันแปลว่าทางออกนะคะ มาทางนี้ ดูตรงนี้นะคะว่าสถานีต่อไปของเราคืออะไร นี่เราก็มาลงตรงนี้นะคะ เพราะแขจะไปที่นี่ค่ะ โอชาน ลุย
อย่างที่แขบอกนะคะ พอมาถึงรถไฟแล้วก็สังเกตไอ้ตัวกระพริบกระพริบนี้นะคะ ว่าใช่สถานีต่อไปของเราหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ลงได้เลยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ การเดินทางคนเดียวในปารีสไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ขอให้สังเกตทุกอย่างรอบตัวนะคะ รับรองไม่หลงแน่นอนค่ะ